ครับผมสวัสดีครับพอปุกลิก Channel พี่น้องพอปุกลิก ราชาเลขดับนะครับ กาสิมาลงเลขให้พี่น้องปองปายทุกคน รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปด กาสิมีอยู่ สี่คู่ครับผม เด่นหกฟันหกวิ่งหกลูดหกพี่น้อง หกสองสองหนึ่งหกศูนย์เก้าศูนย์ วิ่งหกลูดหกฟันหกพี่น้องดับหาบนล่างครับ แก่พี่น้องเฮา เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อกำลังมาลงใหม่ครับ กำลังมาเปิดช่องใหม่โอ้ยบ่ได้เฮ็ดลงโดนพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ได้เบิ่ง กำลังมาเฮ็ดมาทำ กะสิลงไปเรื่อยๆแหล้วครับหลังจากนี้ไป เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อหกสองครับผม เน้นๆหกสองวิ่งหกลูดหก ฟันหกพี่น้อง หกสอง สองหนึ่งหกศูนย์เก้าศูนย์พี่น้องมีสี่คู่ เน้นๆหกสองครับผม ไผบ่เชื่อกะบ่เป็นหยังครับแต่ไปลองซื้อเบิ่งเด้อครับหกสองเม็ดเดียว ไปลองซื้อเบิ่งครับหกสองเม็ดเดียวดับห้าบนล่างนะครับก็มีสี่คู่ครับ หกสองสองหนึ่งหกศูนย์เก้าศูนย์มีซ้ำนี่พี่น้องปองปลายสุขุทุกคน เอามา ให้พี่ให้น้องเฮาพิจารณาลองเบิ่งครับ <coughs> หมดว่าหันกับเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งหาแปดทั้งสี่หก งวดที่ผ่านมาหากบ่ได้ลงพี่น้อง ผมก็บ่ได้ซื้อดอกว่า บ่ได้เล่นคือกัน ลงไปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ให้พี่น้องเฮาเอาพิจารณาเด้อครับเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านครับ ให้เป็นแค่แนวทางนะครับ หกสองครับผมพี่น้องปองไปลองเบิ่ง บ่เสียหลายครับหกสองบ่ต้องลงทุนหลาย มีสี่คู่ซ้ำนี่พี่น้อง ไผบ่ลงทุนก็บ่มักก็บ่เป็นหยังครับ จะเน้นไปหกสองเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเฮา เอาไปพิจารณาครับ วิ่งหกลูดหกนะครับสายลูดสายวิ่ง วิ่งหกลูดหกฟันหก เด่นหกพี่น้องปองปลายทุกคน เอาพิจารณาลองเบิ่งดับหาบนล่างครับ วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งตุลานะครับ มัน มันก็ บ่ได้ลงให้พี่น้องเขาเบิ่งต่อต่อครับผมก็ หลังจากนี้ก็สิมาเฮ็ดมาทำมาลงให้พี่น้องเรา ได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ เป็นแนวทางให้ ผู้ใดมักเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะผ่านครับเอาสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ